Find all the things I've been yearning for. Are you coming too? Add your light to mine, baby. Add your light to mine. Add your light to mine, baby.
ตัวเลยค่ะ ค่ะ ชื่อทัชชาวิทยาวิโรจน์นะคะ เจ้าของร้านยุ่งยิ่ง hand made ค่ะ ชื่อปัดค่ะ ก็ตอนแรกน้องยุ่งยิ่งนี่จะอยู่ในนิทานนะคะ ที่ทำในตอนเรียน มันจะเป็นเด็กหัวหยิก ซึ่งไม่เข้าใจว่าเกิดมาแล้วทำไมผมไม่ตรงเหมือนคนอื่นเขา เขาก็จะไปพยายามไปทำทุกวิถีทางค่ะ เช่นไปลองสระผมบ้าง เพื่อนเขาบอกว่าสระผมบ่อยๆสิ ผมจะได้ตรงอะไรนี้เขาลองไปสระผมลองเอาผ้าไปโพก แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขา ก็ยังผมไม่ตรงเหมือนคนอื่นสักทีค่ะ คุณแม่เขาก็เลยบอกว่าทั้งครอบครัวเราเนี่ยผมหยิก ตอนหลังในนิทานมันก็จะจบที่ว่าน้องยุ่งยิ่งเขาเริ่มจะ happy ที่เขาผมหยิกละ เพราะว่าคนอื่นๆในครอบครัวเขาก็ผมหยิกกันทั้งหมดอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะมาต่อยอดเป็นตัวการ์ตูนลงบนเสื้อผ้ากระเป๋า แล้วก็ product อื่นๆ ตัวการ์ตูนนะคะที่เราออกแบบเองทั้งหมดเลย รับรองว่าจะไม่มีที่อื่น แล้วก็จะขายที่หลักๆที่นี่ที่เดียวอาจจะเป็นงานเพ้นมือทั้งหมดทุกตัวเลยค่ะ ทั้งเสื้อผ้าพันคอกระเป๋าทุกอย่างเลยค่ะณขณะนี้ที่ cicada ที่เดียวค่ะ แล้วก็ยังไม่คิดว่าจะไปที่อื่น เพราะว่า ทำกันแค่2คนจริงๆค่ะ ก็อันนี้เสื้อยืดนะคะ นี่อันนี้เพ้นสด ใหม่ๆค่ะ ยังไม่แห้ง นี่อันนี้น้องยุ่งยิ่งค่ะ นี่เป็นเสื้อยืด แล้วก็จะมีผ้าพันคอ ผ้าพันคอนำเสนอมาก นี่เป็นตอนที่เขาพยายามไป ทำผมตรงนะคะ สีสันสดใสมาก ก็จะมีมุมถ่ายรูปค่ะ ใครอยากเป็นน้องยุ่งยิ่ง ก็จะมี นี้ค่ะ วิธีการคือใส่ อย่างนี้ แล้วก็ถืออย่างนี้ แล้วก็จะเป็นน้องยุ่งยิ่ง กันได้ทุกคนค่ะ ยังไงก็เข้าไปดูใน Facebook yungying handmade ด้วยก็ได้ค่ะ มี Facebook เหมือนกัน search หาคำว่ายุ่งยิ่ง hand made ได้ค่ะ ก็ตั้งแต่ เห็นคนมาที่ cicada ก็ยังไม่เคยเห็นใครพูดว่าผิดหวังเลยสักคนนะคะ รับรองว่าสินค้าที่นี่ น่าสนใจไม่เฉพาะแค่ร้านยุ่งยิ่ง hand made แต่ว่าร้านอื่นๆก็มีสินค้าน่ารักน่ารักให้เลือกชมเยอะค่ะ แล้วที่สำคัญเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครค่ะ หาที่ไหนไม่ได้ค่ะ ก็ถ้าสมมติมาที่ cicada ก็อย่าลืมแวะมาถ่ายรูปกันที่รถเบนซ์สีเขียวนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
Sickly death, The stakes are too high to lose. You're finished. It's over. You're yesterday's So the rescue the casualties, forever paying a price for lifeless.